เข้าใจป่ะเรากลัวคนคิดอย่างงี้ว่ามึงชอบใช่ไหมที่มึงไม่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 พูดเลยเลยเนี่ย ไม่ชอบเข้าไปไกลๆครับ ไม่ชอบเข้าไปไกลๆไปไปไกลเลย ถูกต้องพี่พี่หนึ่งผมผมอะทำหน้าที่ของผมนั่นคือผมเป็นพี่ชายที่ดีที่สุด และผมรักครอบครัวผมผมปล่อยผ่านไม่ได้หรอกครับเพราะว่าอะไรครับมันเยอะไปแล้ว ใช่ครับ ถูกแล้วบอยนะให้ปั่นยังไงก็ไม่แตกแยกแต่ในณวันนี้ ผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับในณวันนี้นะครับผมขอพูดตรงนี้เลย ผมจะทำทุกอย่าง เพื่อ ผมจะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวบ้านบารมี ผมจะทำทุกอย่างผมพูดชัดเจนนะผมจะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวบ้านบารมีผมจะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวบ้านเพชรวิเชียรผมจะทำทุกอย่างเพื่อนุเพื่อนุ่น ไม่ว่าเขาสองคนจะต้องการอะไร สองบ้านนี้ต้องการอะไรถ้าผมทำให้ผมจะทำ แต่ ผมทำเพราะว่าผมเป็นพี่ชายผม และผมเป็นพี่ชายผมเป็นพี่ชายของน้องผม ผมเป็นพี่ชายนุ ผมเป็น เพื่อน กับคนที่จะเป็นน้องสะใภ้ผมในอนาคต หยุดนะครับ ใครที่มี มีเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มีแอคปั่นอะหยุดนะ ผมพูดขนาดนี้แล้วนะ ผมไม่รู้หรอกว่าที่ผมพูดออกไปอะ คนจะเข้าใจผมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าเข้าใจแบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมทำบนความถูกต้อง นั่นคือ ให้คุณจะจิ้นหรือว่าคุณจะชื่นชอบผมแต่ถ้าคุณด่าน้องผมผมก็ด่าคุณ และผมก็จะไม่โอเคด้วย ชัดเจนเนาะ แอคเรือผีอะไรหยุดเนาะ หยุดเนาะไร้สาระ เนาะหยุดเนาะ